โอ้ ยาวมากนะคะยาวแบบยาวๆมากๆเลยนะคะเวลาใช้เราก็จะคลุม เอาไว้คลุม คลุมอย่างนี้ได้นะคะคน เสียงแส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 งมาค่ะ ผ้าประจำครูเหมือนเดิมนะคะทุกคนจบแบบสวยๆค่ะจบแบบสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จัดให้มันเท่ากันพอดีคุณครูลุงยังจัดไม่เท่ากันนะคะทุกคน เห็นไหม มันก็จะสั้นๆตรงนี้ได้ แก้วลงมาหาทาง นี่นะคะแล้วก็เราจะเปลี่ยนทรงอ่าเป็นยังไงเลยผ้าพันคอได้เลยผ้าเป็นสองผ้าเป็นสอง มันกว้างไปใช่ไหมถ้าเราจะทำผ้าพันคอนะคะถ้าแบบนี้ให้มันเป็นอันเล็ก อย่างนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง แก้วลงมาหาทาง นี่นะคะแล้วก็เราจะเปลี่ยนทรง แก้วลงมาหาทาง นี่นะคะแล้วก็เราจะเปลี่ยนทรงเล็ก ใส่ผ้าพันคอลงไปอย่างนี้นะ แบบนี้นะคะสวย สวยอีกแบบ เดี๋ยวจะจบท่าคุณครูลุงก่อนนะคะ แบบนี้นะคะสวย สวยอีกแบบ เดี๋ยวจะจบท่าคุณครูลุงก่อนนะคะที่มาฝากคุณครูเองนะคะก็เลยจะมารีวิวให้เจ้าของเขาดีใจนะคะว่าเออให้มา ให้มาก็เอามาใช้แล้วนะนี่นะคะนี่ ผ้า ผ้าคลุมไหล่นะคะสวยๆเป็นผ้าพันคอได้ด้วยนะคะวันนี้หนาวหนาวเนาะ คุณครูลุงก็จะใส่ผ้าไทยนะคะที่มาฝากคุณครูเองนะคะก็เลยจะมารีวิวให้เจ้าของเขาดีใจนะคะว่าเออให้มาให้มาก็เอามาใช้แล้วนะนี่นะคะนี่ สีสวยมากทุกคนสีสวยจริงๆค่ะอันนี้นะคะ อย่างนี้ได้ค่ะ อ่าเป็นยังไงเลยผ้าพันคอได้เลยผ้าเป็นสองผ้าเป็นสอง มันกว้างไปใช่ไหมถ้าเราจะทำผ้าพันคอนะคะถ้าแบบนี้ให้มันเป็นอันเล็ก อย่างนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง เสื้อสีขาวอ่ะมันจะเข้าได้กับทุกสีเนาะ คลุมไหล่แล้วก็เราก็จะ พาด อ่าพาดอย่างนี้ได้นะคะทำแบบนี้ได้นะคะทุกคน อ่าวันนี้นะคะมันหนาวอากาศหนาววันศุกร์นะคะทุกคนคุณครูลุงก็จะใส่ผ้าไทยนะคะทีนี้มาดูจะมารีวิวนี่ค่ะโอ้ ยาวมากนะคะยาวแบบยาวๆมากๆเลยนะคะเวลาใช้เราก็จะคลุม เอาไว้คลุม คลุมอย่างนี้ได้นะคะ แบบนี้นะคะสวย สวยอีกแบบ เดี๋ยวจะจบท่าคุณครูรุ่งก่อนนะคะเสื้อสีขาวมันจะเข้าได้กับทุกสีเนาะ คลุมไหล่แล้วก็เราก็จะ พาด อ่าพาดอย่างนี้ได้นะคะทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนนี่ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ I love you too อ่าเป็นยังไงเลยผ้าพันคอได้เลยผ้าเป็นสองผ้าเป็นสอง มันกว้างไปใช่ไหมถ้าเราจะทำผ้าพันคอนะคะถ้าแบบนี้ให้มันเป็นอันเล็ก จัดหน่อยนะคะ นี่ให้มันอุ่นๆ นะคะ ก็ถือมาฝากคุณครูเองนะคะก็เลยจะมารีวิวให้เจ้าของเขาดีใจนะคะว่าเออให้มาให้มาก็เอามาใช้แล้วนะนี่นะคะนี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ จัดให้มันเท่ากันพอดีคุณครูลุงยังจัดไม่เท่ากันนะคะทุกคน เห็นไหม มันก็จะสั้นๆตรงนี้ได้โอ้ ยาวมากนะคะยาวแบบยาวๆมากๆเลยนะคะเวลาใช้เราก็จะคลุม เอาไว้คลุม คลุมอย่างนี้ได้นะคะทรงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็น ผ้าไทยลงมาตรงนี้นะคะนี่ เวลาเรามันเข้านะคะสีขาวมันเข้ากับสีสีกลมนี่น้องสาวน้องสาวลุงนะคะซึ่งนะคะเห็นไหมผืนยาวมากทุกคนแบบ ยาวแบบ คน เสียงแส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 งมาค่ะ ผ้าประจำครูเหมือนเดิมนะคะทุกคนจบแบบสวยๆค่ะจบแบบสวยๆเสื้อสีขาวมันจะเข้าได้กับทุกสีเนาะ คลุมไหล่แล้วก็เราก็จะ พาด อ่าพาดอย่างนี้ได้นะคะทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนนี่ แบบนี้นะคะสวย สวยอีกแบบ เดี๋ยวจะจบท่าคุณครูรุ่งก่อนนะคะ สีสวยมากทุกคนสีสวยจริงๆค่ะอันนี้นะคะ อย่างนี้ได้นะคะทุกคนได้นะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ I love you too โอ้ ยาวมากนะคะยาวแบบยาวๆมากๆเลยนะคะเวลาใช้เราก็จะคลุม เอาไว้คลุม คลุมอย่างนี้ได้นะคะตรงนี้มันก็จะอันนี้มันก็เป็นสีกลมสีกลมพอดี ตรงนี้มันก็จะอันนี้มันก็เป็นสีกลมสีกลมพอดี สีสวยมากทุกคนสีสวยจริงๆค่ะอันนี้นะคะ อย่างนี้ได้นะคะทุกคนได้นะคะ ทรงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็นคน เสียงแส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 งมาค่ะ ผ้าประจำครูเหมือนเดิมนะคะทุกคนจบแบบสวยๆค่ะจบแบบสวยๆผ้าไทยลงมาตรงนี้นะคะนี่ เวลาเรามันเข้านะคะสีขาวมันเข้ากับสีสีกลมนี่น้องสาวน้องสาวลุงนะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง แก้วลงมาหาเท้า นี่นะคะแล้วก็เราจะเปลี่ยนทรง ผ้าไทยลงมาตรงนี้นะคะนี่ เวลาเรามันเข้านะคะสีขาวมันเข้ากับสีสีกลมนี่น้องสาวน้องสาวลุงนะคะส่วนตรงนี้มันก็จะอันนี้มันก็เป็นสีกลมสีกลมพอดี ทรงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็น ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ I love you too แล้วเราก็พาด พาดอย่างนี้ได้นะคะนี่ พาดอย่างนี้ได้นะคะ นี้แบบนี้ได้อีกแบบหนึ่งหรือ จัดหน่อยนะคะ นี่อย่างนี้ให้มันตุ่นๆ นี่นะคะ ผ้าถุงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็นทรงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็น อ่าวันนี้นะคะมันหนาวอากาศหนาววันศุกร์นะคะทุกคนคุณครูลุงก็จะใส่ผ้าไทยนะคะทีนี้มาดูจะมารีวิวนี่ค่ะ แก้วลงมาหาเท้า นี่นะคะแล้วก็เราจะเปลี่ยนทรง แบบนี้ก็ได้นะคะ จัดให้มันเท่ากันพอดีคุณครูลุงยังจัดไม่เท่ากันนะคะทุกคน เห็นไหม มันก็จะสั้นๆตรงนี้ได้แล้วเราก็พาด พาดอย่างนี้ได้นะคะนี่ พาดอย่างนี้ได้นะคะ นี้แบบนี้ได้อีกแบบหนึ่งหรือ ทรงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็นตรงนี้มันก็จะอันนี้มันก็เป็นสีกลมสีกลมพอดี คน เสียงแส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 งมาค่ะ ผ้าประจำครูเหมือนเดิมนะคะทุกคนจบแบบสวยๆค่ะจบแบบสวยๆส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ I love you too.
ก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็น จัดหน่อยนะคะ นี่ให้มันตุ่นๆ นะคะ ผ้าถุงก็ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนทรงก็ได้นะคะก็จะเป็น อ่า มาอย่างนี้ เราก็จะพาด พับเป็น ผ้า ผ้าคลุมไหล่นะคะสวยๆเป็นผ้าพันคอได้ด้วยนะคะวันนี้หนาวๆเนาะคุณครูลุงก็จะใส่ผ้าไทยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จัดให้มันเท่ากันพอดีคุณครูลุงยังจัดไม่เท่ากันนะคะทุกคน เห็นไหมมันก็จะสั้นๆตรงนี้ได้ ผ้าไทยลงมาตรงนี้นะคะนี่